สวัสดีครับทุกท่านพบกับช่อง Bird Today วันนี้มาใน playlist ของ BT ไม้ประดับ ในคลิปนี้ผมจะมาผ่าหัวบอนสีสองตัวนะสองต้นก็คือทศกัณฐ์ต้นนี้นะครับ แล้วก็ปีกกินนารี อ่าซึ่งทศกัณฐ์ต้นนี้ผมรับมาเลี้ยงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน หกห้า อ่าจนถึงวันนี้วันที่สี่ธันวาก็ประมาณเจ็ดเดือนกว่าๆเนาะ แล้วก็ ปีกกินรีผมรับมาเลี้ยงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม หกห้า ก็หกเดือนกว่าๆเหมือนกันเนาะ ก็ดูจากสภาพน้องแล้วน่าจะพอได้ผ่าหัวแล้วแหละ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปเลยครับว่าทำยังไงเพราะอ่านี่ฮะที่ผมได้ล้างไปแล้วนะครับ ซึ่งทศกัณฐ์เนี่ยมีหน่อขึ้นมาหนึ่งหน่อแล้วเนาะนี่ แล้วก็หัวก็ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าไหนๆก็ได้ล้างมาแล้วผมก็ไม่ให้เสียเที่ยวเนาะ <laughs> จัดเลยนะครับ ส่วน อันนี้จะเป็นปีกกินรี เขี้ยวเยอะมากเดี๋ยวผมก็จะไป แยกเอาหน่อออกเนาะนี่ แล้วก็ล้างเอารากออกให้หมด นะครับแล้วก็จะตัดหัวออกมาเดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ นี่คือหัวทศกัณฐ์เนาะ ดูจากสี สีหัวแล้วน่าจะแก่แล้วนะครับเพราะว่าเหลือง เหลืองเข้มเลยนะ จะประมาณนี้ครับหัวก็จะประมาณนี้ก็จะน่าจะได้ หลายต้นพอสมควร นี่คือหัวปีกกินรีนะครับเขี้ยวเยอะมาก นี่น่าจะได้เยอะเลยทีเดียว นะ ประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วครับอันนี้ก็คือหั่นชิ้นเรียบร้อยแล้วครับนี่คือปีกกินรี จะได้เยอะพอสมควรเนาะเพราะหัวใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นทศกัณฐ์นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้หัวเล็กๆนะอ่าต่อไปเรามาดูต้นจอมเนี่ยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาน้องเนี่ยแช่ในน้ำยากันเชื้อราเพื่อให้น้องได้ดูดซึมเข้าไป จะได้ไม่ไม่เกิดปัญหาเชื้อรานะครับส่วนต้น ต้นหน่อนี้ก็จะแช่เหมือนกัน แล้วหลังจากนั้นผมก็จะเอาลงกระถางเลย ต้นจอมนะครับผมจะไม่ทาอะไรทั้งสิ้นนะครับผมจะให้น้องดูดซึมน้ำยากันเชื้อราแล้วก็ลงปลูกในกระถางเลย ก็จะเอา ผมจะตัดเลยนะครับตัดไม่มีใบเลยเดี๋ยวน้องก็จะงอกออกมาใหม่ นะครับไปดูขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ นี่คือต้นจอมนะครับที่ผมได้เอามาแช่กับน้ำยากันเชื้อราที่เป็นสีชมพูนะฮะสีชมพูม่วงๆนะผมตัดใบออกเลยนะครับต้นจอมก็ไม่เสียดายเนาะ เดี๋ยวน้องก็งอกมาใหม่แทงมาใหม่นะครับ เดี๋ยวก็ตรงนี้นะครับผมจะไปจัดการก็คือล้างยางให้ออกออกให้หมดเลยนะครับด้วย น้ำที่ผมแช่กับ สารส้มนะ แช่กับสารส้มเพื่อที่จะล้างยางออกให้หมดจดเลยนะครับ ทำยังไงก็ได้นะอย่าให้น้ำมันขุ่นนะครับล้างจนน้ำมันใสนะครับเนี่ยคือน้ำขุ่นแสดงว่ายางเยอะนะครับ อันนี้ ผมก็จะคนคนคนไปเรื่อยๆเนาะ พอเสร็จแล้วผมก็จะเอามาผึ่งลมไว้ นะครับขออนุญาตไปทำ ตามขั้นตอนนี้ก่อนเนาะไปเลย นี่คือต้นจอมที่ผมทำไว้นะครับก็คือตัดใบออกให้หมดนะครับ นี่คือปีกกินรีอันนี้คือทศกัณฐ์นะจะไว้อย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวน้องก็แทงหลอดแทงใบขึ้นมาใหม่ เมื่อล้างยางเสร็จผมก็เอามาแช่ชิ้นชิ้นผ่าเนี่ยครับมาแช่ในน้ำยากันเชื้อรา อันนี้ก็จะเป็นทศกัณฐ์อันนี้ก็จะเป็นปีกกินรีนะ ก็แช่ไว้นะครับไม่ไม่ไม่มีเวลาตายตัวนะครับผมก็จะแช่ไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที หลังจากนั้นผมก็จะเอาชิ้นผ่าเนี่ยขึ้นมาผึ่งลมไว้ ให้พอหมาดๆแล้วในระหว่างที่รอชิ้นผ่าแช่น้ำยากันเชื้อราอยู่นะครับผมก็จะมาเตรียม วัสดุเพาะนะครับก็คือเป็นใช้พิษมอสล้วนนะครับผสมกับน้ำ นะฮะน้ำยากันเชื้อราก็ ขยำให้มันพอหมาดๆอย่าให้เปียกอย่าให้แฉะมากนะครับก็คือ ก็คือพอให้มันพีชื้นๆนะเนาะ ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่แช่น้ำยากันเชื้อราเสร็จผมก็จะเอามาชิ้นผ่ามาผึ่งผึ่งลมอย่างนี้นะครับปีกกินรีนะครับก็ได้ยี่สิบเอ็ดชิ้นส่วนทศกัณฐ์ก็สิบเอ็ดชิ้น ประมาณนี้นะครับ เมื่อรู้สึกว่าน้องพอมันหมาดแล้วผมก็จะเอาน้องเนี่ยเข้ากระปุกเลยนะฮะที่จะเพาะต่อไปนะครับ แหละครับในที่สุดก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ต่อไปก็มาลุ้นว่าน้องจะงอกหรือเปล่าเนาะ <laughs> น้องจะงอกเยอะหรือเปล่าแต่ก็พวกนี้งอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเป็นเขี้ยวเนาะ อ่า จะประมาณนี้ครับฝั่งนี้ก็จะเป็นทศกัณฐ์ฝั่งนี้ก็จะเป็น ปีกกินรี นะอย่าลืมนะครับเพราะว่าเออเนื่องจากเราผ่าสองต้นเนี่ย เราก็อย่าลืมเขียนด้วยว่าข้างนี้เป็นอะไรข้างนี้เป็นอะไรเพื่อกันลืมครับ เนาะแล้วก็เขียนด้วยว่า ผ่าวันที่เท่าไหร่ ก็เอาเทปใสหรือเอาอะไรมาติดแล้วก็เขียนเขียนเขียนนะครับ อย่าเขียนบนนี้นะเผื่อคราวหน้าเราได้ใช้ ใส่ชิ้นผ่าตัวอื่นอยู่เนาะ สำหรับวันนี้นะครับหมดเวลาแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ